สวัสดีครับ ที่นี่คิกออฟหาดใหญ่ บาเยิร์นมิวนิกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะครับ
อาม
เชียร์ทีมอะไรครับ
แมนยูครับไม่อายอยู่แล้ว
คิดว่าคืนนี้ผลสกอร์อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สัก2พอ2-0
ใครสอง
บาเยิร์นเหนือไป
บาเยิร์น2-0นะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
วุฒิครับ
แมนยูบาเยิร์นคืนนี้คิดว่าเท่าไหร่ครับ
จากฟอร์มนะครับ
ครับ
เสมอ
เฮ้ยจริง
0-0 0-0
0-0แมนยูบาเยิร์นคืนนี้คิดว่าเท่าไหร่ครับ
สัก 3-1วิบาเยิร์นยิง
บาเยิร์นยิง 3-1 อันนี้เชียร์ทีมอะไรครับ
มาดริดมันไม่เกี่ยวเลย
โอเคครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
บงนนท์ครับบงนนท์ครับ
บางนนท์นะครับบางนนท์คิดว่าแมนยูกับบาเยิร์นคืนนี้สกอร์เท่าไหร่ครับ
ใครเจ้าบ้านครับ
บาเยิร์นครับ
4-1ครับ
ใครสี่ครับ
เอริกเคน3 เม็ดครับ
ชอบสโมสรอะไร
ชอบลิเวอร์พูลครับ
โอ้
ชัดเจน
แมนยูบาเยิร์นคืนนี้เท่าไหร่ครับ
บาเยิร์นชนะ 3-0 ครับ
อันนี้เชียร์ทีมอะไรครับ
แมนยูครับ
แมนยูบาเยิร์นคืนนี้คิดว่าเท่าไหร่ครับ
1-1ครับ
อันนี้เชียร์ทีมอะไรครับ
แมนยูครับ
ปกติเชียร์ทีมแมนยูครับแมนยูบาเยิร์นคืนนี้คิดว่าเท่าไหร่ครับ
2-4ครับ
ใครสองครับ
บาเยิร์น2เฮ้ยแมนยู4
แทงสวนนะครับอันนี้ปกติเชียร์ทีมอะไร
ครับ ลิเวอร์พูลครับแมนยูต้องนะครับ
แอบพี่คิดว่าเท่าไหร่ครับ
บาเยิร์นชนะ 3-1ครับ
อันนี้ปกติเชียร์ทีมอะไรครับ
เชลซี
โอ้ยสู้ๆนะครับ แมนยูบาเยิร์นคืนนี้คิดว่าเท่าไหร่ครับ
7-0นะ
ทีมอะไรเจ็ดครับ
บาเยิร์นฮะ
บาเยิร์นอันนี้ปกติเชียร์ทีมอะไรครับ
แมนยูฮะ
เฮ้ยแมนยูบาเยิร์นคืนนี้คิดว่าเท่าไหร่ครับแฮร์รี่เคนยิงอ๋อแม็กควายใช่ไหมครับแม็กควายสกัดเข้าประตูตัวเองนะโอเคครับขอบคุณมากครับ